สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการไลค์โพสต์รูปภาพบน Facebook ง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนนะผมขั้นตอนแรกนะฮะให้เราตั้งโพสต์ของเราให้เรียบร้อยเลยนะครับผมตั้งค่าโพสต์เป็นสาธารณะแบบนี้ด้วยนะฮะหลังจากนั้นเราก็กดโพสต์ลงไปได้เลยนะครับผม พอเราโพสต์ลงไปแบบนี้แล้วนะผมก็ให้เราไปที่ Google นะผม พิมพ์คำว่า เค เอ็ม เอ็ม ที เอช นะฮะแล้วเราก็เข้าสู่เว็บไซต์แรกตัวนี้เลยนะผม นี่จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม เอ็ม ที เอช ดอท คอม นะผมเป็นเว็บเพิ่มยอดไลค์ยอดผู้ติดตามอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะฮะก็เว็บนี้นะผมสามารถใช้งานได้หลากหลายโปรแกรมเลยนะผมเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาใช้งานกันได้เหมือนกันนะผมแล้วก็เว็บนี้สมัครฟรีด้วยนะครับผมสมัครสมาชิกนะฮะผมจะลงชื่อเข้าใช้รหัสของผมเลยแล้วกันนะผม พอผมลงชื่อเข้าใช้รหัสของผมแล้วนะผมนี่จะเป็นหน้าตาของเว็บไซต์หลักนะผมด้านบนจะมีข้อมูลต่างๆของเราอยู่นะฮะให้เราเลื่อนลงมาด้านล่างนะผมเพื่อมาเลือกหมวดหมู่และบริการที่เราจะใช้งานกันนะครับผมก่อนในตรงส่วนของหมวดหมู่ตรงนี้นะผมก็จะเป็นแหล่งรวมโปรแกรมต่างๆนะผมของแพลตฟอร์มต่างๆที่เราสามารถใช้งานได้นะผม ก็ตัวที่ผมจะใช้งานนะผมก็จะเป็นตัวนี้นะผมเป็นปั้มไลค์อิโมจินะฮะหลังจากที่เลือกหมวดหมู่ได้แล้วนะผมขั้นตอนต่อไปผมจะมาเลือกบริการกันต่อเลยนะผมตัวบริการนะผมก็จะเป็นอิโมจิต่างๆนะผมที่เราสามารถใช้งานได้นะผมก็จะเลือกเป็นอิโมจิรูปหัวใจแล้วกันนะผม หลังจากที่ผมเลือกหมวดหมู่และบริการได้แล้วนะผมก็จะต้องไปคัดลอกลิงก์ของโพสต์ที่เราจะใช้ปั๊มนะผมก็คือโพสต์รูปภาพที่เราจะใช้ปั๊มอันนี้นะฮะก็กดคัดลอกลิงก์ด้านบนมาเลยนะครับผมนำลิงก์มาวางไว้ในช่องวางลิงก์แบบนี้นะผมแล้วเราก็มาเลือกปริมาณกันเลยนะฮะปริมาณนะผมขั้นต่ำสุดอยู่ที่ห้าสิบไลค์นะผมสูงสุดอยู่ที่ห้าร้อยไลค์นะผมสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะฮะผมก็จะเลือกที่ห้าสิบแล้วกันนะผมค่าบริการห้าบาทเท่านั้นเองนะฮะ กดสั่งซื้อเลยนะผม พอเรากดสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะผมมันจะเด้งขึ้นมาเป็นใบเสร็จสีเขียวตัวนี้นะผมแสดงว่าเราสั่งซื้อไม่มีปัญหานะผมที่เหลือเราก็แค่รอยอดไลค์เด้งนะผมในตัวใบเสร็จตรงนี้นะฮะจะแจ้งข้อมูลต่างๆของตัวโปรแกรมนะผมไว้ที่ด้านบนนะฮะตรงนี้เลยนะผมแล้วก็จะมีเลขรหัสตัวนี้นะผมอันนี้จะเป็นเลขออเดอร์ของเราในกรณีที่เกิดปัญหานะผมไม่ว่าจะเป็นเติมเงินไม่เข้านะผมไลค์ไม่ขึ้นอะไรก็ตามนะผมเราสามารถนำเลขออเดอร์ตัวนี้ไปติดต่อกับแอดมินได้นะฮะก็แอดมินจะมีสองช่องทางการติดต่อนะผมก็คือติดต่อผ่านทาง ไลน์นะผม แล้วก็นี่นะผมติดต่อที่ประวัติการเอ้ยที่ตัวช่องทาง ติดต่อฝ่ายสนับสนุนตรงนี้ได้เลยนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเราลองกลับไปดูที่ตัวโพสต์ของเราก่อนนะฮะ ก็ตอนนี้นะฮะเริ่มเริ่มมีการแจ้งเตือนขึ้นมาแล้วนะผมตัวยอดไลค์ก็ค่อยๆเด้งขึ้นมาแล้วนะฮะสำหรับตัวโปรแกรมนี้นะผมมันจะช่วยในการเปิดการมองเห็นของเราได้ดีมากๆเลยนะผม ก็สำหรับตัว คนที่มากดไลค์เรานะผมมันก็จะเป็นมีการแจ้งเตือนปกตินะฮะ เอ ไอ ของ Facebook ก็ไม่สามารถตรวจสอบได้นะผมมันก็สามารถใช้งานกันได้เนียนเลยนะผมตัวโปรแกรมนี้นะ แล้วก็ยอดมันจะค่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบนะฮะ ถือว่าเป็นตัวโปรแกรมที่ดีมากๆเลยนะผมสำหรับการช่วยในการทำการตลาดออนไลน์นะครับผม แล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะผมที่ไม่รู้ช่องทางการเติมเงินเข้ามาใช้งานตัวโปรแกรมนะผมก็จะอยู่ที่คำว่าเติมเงินตรงนี้เลยนะฮะ ก็ช่องทางการเติมเงินก็มีครบเลยนะผมแล้วก็สามารถเลือกใช้งานกันได้ตามความสะดวกของเราเลยนะฮะแล้วก็เว็บ เค เอ็ม เอ็ม มีแนะนำเพื่อนด้วยนะผม เราสามารถคัดลอกนี่นะครับผม เลขออเดอร์ของเรานะฮะเราสามารถคัดลอกลิงก์ของเราส่งไปให้เพื่อนเราใช้งานเพื่อรับอัตราค่าแนะนำ ห้าเปอร์เซ็นต์ ได้ด้วยนะครับผมจะประมาณนี้นะครับผม ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะผมสนใจที่อยากจะใช้งานตัวโปรแกรมนะผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้วกันนะวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ